เรียนท่านประธาน ที่เคารพกับผมวรวิทย์ บารู ประชาชาติ เขต 1ปัตตานีนะครับ ในขณะที่เราอภิปรายในเรื่องนี้นะครับเรื่องตามที่ กรรมาธิการวิสามัญได้รายงานมานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณประธานและคณะกรรมาธิการทุกท่านนะครับที่ ได้ทำงานเรื่องนี้ในใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและก็ รวดเร็ว เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เรากำลังอภิปรายอยู่นี่นะครับมีพี่น้องชาวประมง ได้โทรมาบอกว่าให้จัดเป็นไปได้ไหมใช้เวลาในการพิจารณากฎหมายนี้ให้สั้นลงเพราะความเชื่อมั่นของชาวประมงต่อคณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับผมคิดว่า ในความชำนิชำนาญโดยเฉพาะท่านประธานเนี่ยนะครับเขามีความเชื่อมั่นว่าจะทำให้ โอกาสแล้วก็นำกลับคืนมาสู่ ความเป็นปกติของการประมงไทยจากการที่เราออกไป 8-9 ปีนะครับ 8-9 ปีเนี่ยนะครับจากการที่ข้อเท็จจริงในการทำประมง นะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับที่เรามีความเห็นที่ต่างกันตั้งแต่ต้นผมคิดว่ากฎหมายที่ IUU ที่มาใช้กับเราเนี่ย มิติในการใช้แรงงานคนหรือสัตว์เนี่ยผมว่าระหว่างตะวันตกตะวันออกมันต่างกัน ผมไปยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ การใช้ ลิงเนี่ยนะครับในการ ขึ้น มะพร้าว ในไม่กี่เดือนมาก่อนเนี่ยนะครับก็มีการ ตื่นตัวกันในเรื่องนี้เพราะว่ามี ตะวันตกเนี่ยมาสังเกตแล้วก็ จะห้ามในการใช้ ผลิตภัณฑ์ทางด้าน ที่เกิดจากมะพร้าวเนี่ยเพราะว่าการใช้มิติทางตะวันตกว่าการนี้การทรมานสัตว์อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณนะครับในการที่จาก ที่แก้ไขกฎหมายที่กรรมาธิการพิจารณาเนี่ยก็เป็นการนำกลับไปสู่ข้อเท็จจริงของตะวันออกนะครับแล้วก็อยู่กับสากลได้ สิ่งที่เราต้องพิจารณาในเรื่องของการประมงเนี่ย ประมงเราในประเทศไทยเนี่ยจังหวัดที่ทำการประมง 22 จังหวัด การที่ อยู่ภายใต้กฎหมายที่เขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วก็ลงโทษอย่างหนักตลอด8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ จังหวัดหลายจังหวัดเนี่ยที่อาศัยประมง ในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพเนี่ยมีความเดือดร้อนมากมาย นะครับนอกจากนั้นไม่เพียงแค่นั้นเนี่ย อาชีพที่ต่อเนื่องธุรกิจที่ต่อเนื่องจากประมงเนี่ยก็ มีได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน สถานการณ์การประมงและอาชีพต่อเนื่องและธุรกิจต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันมีปัญหา สะพานปลาหลายแห่งซบเซาถ้าเทียบเรือประมงเนี่ยไม่มีการใช้เลยทำให้ตะกอนเนี่ยนะฮะมาที่เกิดจากพัดพาเนี่ยก็มากขึ้น นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันมีปัญหา ที่ทำให้ จังหวัดต่างๆที่ทำการประมงแล้วก็ พื้นที่ที่ใช้ประมงมีปัญหา นะครับ ประมงพื้นบ้านที่ได้รับการร้องเรียนมาเนี่ยครับแล้วก็เราเห็นกันอย่างชัดเจน ในข้อเท็จจริงนะครับ ในส่วนของประมงพื้นบ้านเนี่ย ที่ออกไปตกปลาเช่นปลาอินทรีเนี่ยก็ออกไปไกลจากฝั่งไปถ้าหากว่ายึดเอา3 ไมล์เนี่ยก็แน่นอนนะครับมัน เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้วก็ลงโทษรุนแรงด้วยแต่ในข้อเท็จจริงคนเหล่านี้อย่างเช่นในที่บ้านผมที่ปัตตานีเนี่ยเขาออกไปทางเกาะลูซินไปตกปลาอินทรี นะครับเพราะฉะนั้นเขตพื้นที่เหล่านี้ ถ้าในกฎหมายนี้นะครับเราได้คำนึงถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยนะ ประมงเรือประมงพื้นบ้านเนี่ยสามารถที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ ไม่ได้ถูกห้ามเนี่ยคือการตกปลาอินทรีเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ชาวประมงพี่น้องชาวประมง ได้ฝากมาอีกอย่างหนึ่งก็คือธุรกิจต่อเนื่องที่สำคัญมากในทางหลายจังหวัดทาง22จังหวัดโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดปัตตานีเนี่ยเป็นคาน อู่ซ่อมเรือหรือว่าคานเรือเนี่ยฮะที่ได้รับผลกระทบอย่างยิ่งจริงๆแล้วอู่เรือเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ ซ่อมเรือของพี่น้องประมงชาวมาเลเซียและก็ชาวอินโดนีเซียแต่เนื่องจากว่ากฎหมายดังกล่าวนี้ก็ทำให้ อู่เรือคานเรือเหล่านี้ร้างไปหมดนะครับแล้วก็การทดแทนจากภาครัฐก็ยังไม่ทั่วถึงไม่ถึงนะฮะยังไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในส่วนของเรือประมงเหล่านี้นะครับที่ได้รับความที่เป็นของต่างชาติเนี่ยก็ไม่ อาจที่จะมาใช้บริการที่บ้านเราได้ทำให้ อู่ซ่อมเรือหรือว่าคานเรือเหล่านี้ไม่ได้รับประโยชน์นะครับเป็นเวลาเกือบ10 ปีนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดนอกเหนือจากการประมงพื้นบ้านเนี่ยนะครับนอกเหนือจากขยายพื้นที่ทางประมงดังที่ได้พูดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะให้การสนับสนุนต้นทุนในการจัดสัตว์น้ำเนี่ยเช่นว่า ในเรื่องของน้ำมันเป็นกรณีพิเศษเช่นเดียวกับเรือประมงพาณิชย์นะครับ ก็ควรที่จะคำนึงด้วยนอกจากนั้นนะครับ ในการ ตามกฎหมายที่ว่าไปในอีกอันหนึ่งก็คือการประมงนอกน่านน้ำเนี่ยนะครับจริงๆเรามีความสามารถที่จะทำได้แต่ณขณะนี้นะครับ เรามี เรือไทยที่มีขีดความสามารถทำการประมงในเขตพื้นที่ ที่นอกน่านน้ำเนี่ยก็อยู่ประมาณ สัก10 ลำได้นะครับ ทีนี้เราควรที่จะสนับสนุน ไอการประมงนอกน่านน้ำเนี่ยเพราะว่าไปสามารถที่จะ ไปแข่งขันกับไต้หวันญี่ปุ่นจีนได้ซึ่งความสามารถในการ จับสัตว์น้ำเนี่ย เหล่านี้พวกเรามีพอนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับในการพัฒนาการประมงนะครับของเรือประมงเรานะครับแล้วก็เจรจาต่อรองในการเพิ่ม การทำประมงในเขตประมง ในรอบบ้านเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมมือกัน ร่วมมือกันนะฮะร่วมมือกันในการ จับสัตว์น้ำเนี่ยนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ขาดไปแต่ก่อนนี้เขาดำเนินการไปด้วยดีนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่อยากที่จะให้ ฝากกันมาที่การนะครับที่ อีกอันหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากให้จะฝากที่ตรงนี้ก็คือเรื่องของ กองทุน กองทุนต่างๆมีแต่กองทุนประมงเนี่ยยังขาดอยู่ ไม่มีนะกองทุน สงเคราะห์การยาง กองทุนอะไรต่างๆมีแต่กองทุนประมงเนี่ยยังขาดอยู่ ในขณะที่การประมงเนี่ยได้สร้างรายได้ให้แก่ประเทศชาติอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ก็ขอขอบคุณท่านประธานข้าง ครับขอบคุณครับ